ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของพระภูริทัต เรื่องราวของพระภูริทัตอาจจะจบวันนี้หรือยังไม่จบก็ดูเวลากันก่อน เป็นอันว่า เมื่อท่านทั้งสาม รวมความว่าพระราชาด้วยก็แล้วกัน เพื่อเมื่อท่านนาคทั้งสามกับพระเจ้าพาราณสี ซึ่งปรากฏว่ามารู้ว่าต่างคนต่างเป็นญาติกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าพาราณสีก็อยากจะพบ น้องสาวซึ่งเป็นแม่ของท่านท่านนาคทั้งสาม เมื่อแนะนำกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอพระภูริทัตแล้วต่างคนต่างก็กลับ พอพระภูริทัตถึงหน้ากพิภพแล้ว เพราะความเหน็ดเหนื่อยความบอบช้ำที่ต้องเข้าไปอยู่ในกรงในกระโปรงถึงสามเดือน ทำให้เป็นไข้ แล้วก็มีนาคมาเยี่ยมเสมอๆไม่ได้ขาด จนพระภูริทัตเหน็ดเหนื่อยด้วยการกล่าวคำปราปราศัยต้อนรับบุคคลผู้มาเยี่ยม ฝ่ายท่านอริ t ะที่ไปยังเทวโลกนั้น เมื่อไม่พบก็กลับมาไปรับหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูบรรทมของพระภูริทัต เพื่อคอยห้ามปรามนาคที่มารบกวน เพื่อแหมมันนี่ขอไม่ดี เพื่อคอยห้ามปรามมันบรรดาที่เป็นนาคที่จะมารบกวนท่าน ไอ้คอนี่แย่จริง ฝ่ายโภคะที่ไปยังป่าหิมพานต์ ได้ตรวจค้นจนทั่วแล้วก็กลับมาถึงแม่น้ำยุวนา ฝ่ายพราหมณ์เนสาทเห็นอาลัมพายเป็นโรคเรื้อน จึงคิดว่าเพราะเหตุที่ทำให้พระภูริทัตลำบาก จึงเกิดเป็นโรคร้ายแรงขึ้นเช่นนี้ส่วนเราก็เป็นคนบอกที่อยู่ของภูริทัตผู้มีบุญคุณแก่เรา เพราะว่าพระภูริทัตนี่เป็นผู้มีบุญคุณแก่เรามาก ให้แก่อาลัมพาย อยากจะได้แก้วบาปกรรมอันนั้นคงจะมาถึงตัวเราเป็นแน่ แต่ว่าก่อนที่บาปจะมาถึงตัวเราจะต้องทำพิธีล้างบาป เสียที่ท่าป่ายาก ป่ายากนะ ในแม่น้ำยุยุวนา เมื่อคิดแล้วก็ตรงไปยังที่นั้นกล่าววาจาว่าเราได้ทำการประทุษร้ายต่อมิตรผู้มีคุณ คือพระภูริทัตเราจะขอลอยบาปนั้นเสียกล่าวแล้วก็ลงไปในแม่น้ำ วันนี้ต้องขออภัยบรรดาลูกหลานที่รัก และว่าญาติโยมพุทธบริษัทรู้สึกว่าเสมหะมันติดคอมาก ทันใดนั่นเองโภคะผู้มาถึงพอดี ได้ยินเสียงคำของพราหมณ์ในสายเข้าก็รู้ได้ทันทีคิดว่า คนชั่วนี้เอาชีวิตมันไหนไหมล่ะ ไอ้คนชั่วนี้ต้องจัดการกับชีวิตชีวิตมันเสียเถิด คิดแล้วก็หาง เอาหางพันตีนพราหมณ์ทั้งสองข้าง แล้วก็ลากลงไปให้ลงไปในน้ำ พอจะจมจะขาดใจก็ผ่อนให้หน่อยหนึ่ง แต่ว่าพอพราหมณ์นั้นโผล่ขึ้นมาหายใจได้ครั้งเดียวก็กลับดึงให้ลงไปอีก การทรมานทำให้ลำบากอย่างนี้อยู่หลายครั้งพอโผล่ขึ้นมาอีก จึงกล่าวว่า ภูตผีอะไรมาฉุดเราให้จมลงในแม่น้ำยุวนานี บรรดาลูกนาคนะลูกนาคราชที่มีฤทธิ์ยิ่งใหญ่ ซึ่งเคยมาล้อมเมืองมนุษย์ไว้แล้วครั้งหนึ่งชื่อว่าสุโภคะอย่างไรเล่า นี่ท่านสุโภคะบอกนะ อีตานั่นเขาบอกว่าพวกนี้มันพูดผีอะไรนะ เมื่อฉุดเราให้จมในให้จมลงในแม่น้ำยุวนานี่ ท่านโภคะบอกว่านี่เราคือลูกของพญานาค ที่มีฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่เคยมาล้อมเมืองมนุษย์ไว้แล้วครั้งหนึ่ง ชื่อว่าสุโภคะอย่างไรล่ะ สำหรับตาพราหมณ์เนสาท ก็แกได้ฟังดังนั้น จึงได้คิดว่านาคผู้นี้เป็นน้องชายของพระภูริทัตนั่นเอง คงจะไม่ใช้วิธี ไม่ คงจะไม่ไว้ชีวิตเราเป็นแน่ อย่างนั้นเลยเราจะยกยอเกียรติคุณของนาคตนนี้ ทั้งบิดาและมารดาของเขาให้ใจอ่อนและให้ชีวิตไว้ เพื่อหวังจะให้ชีวิตทรงอยู่ เป็นอันว่าตาพราหมณ์ก็ได้พูดต่อไปว่าท่านผู้เป็นบุตรพญานาคผู้มีฤทธิ์เดช บิดามารดาของท่านเป็นคนใหญ่โตมาก มารดาของท่านไม่มีใครเสมอเหมือนในมนุษย์ ท่านเองก็มีอานุภาพมากไม่ควรที่จะฆ่าคน ที่เป็นเพียงแค่แค่ทาสของพราหมณ์ให้จมน้ำตายเลย ท่านท่านพ่อข้าได้บอกว่าไอ้พราหมณ์ชาติชั่ว มึงเข้าใจว่าจะหลอกกูให้ปล่อยหรือ กูจะไม่ยอมไว้ชีวิตมึง ว่าแล้วก็ประกาศกฎของกรรมชั่วที่พราหมณ์ได้ทำดังต่อไปนี้ ว่ามึงยืนแอบต้นไม้คอยดักยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำ เนื้อถูกยิงแล้วก็วิ่งโดดโลดเต้นไปด้วยความเจ็บ มึงยังติดตามไปจนพบ ในเมื่อมันนอนกลิ้งอยู่แล้วก็แล่เนื้อหาบมา จนถึงที่อยู่ของพระภูริทัตซึ่งเป็นพี่ชายของกู มึงพบพี่กูและพี่กูได้พามึงไปเลี้ยงดูให้ยศถาบรรดาศักดิ์สมบัติมากมายทุกประการ มึงยังทำประทุษร้ายบุคคลผู้มีคุณที่ได้ เวรกรรมนั้นจะต้องสนองมึงในวาระนี้ กูจะไม่ไว้ชีวิตคนไร้ประโยชน์อย่างมึง นี่บรรดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จำนะ ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งปาณาติบาต และการคิดประทุษร้ายคนอื่น เราคิดว่าเราจะทำเขาเพื่อประโยชน์เล็กน้อย ชีวิตสัตว์หนึ่งตัวก็หนึ่งชีวิต แล้วเราเองชีวิตเดียวเอาชีวิตสัตว์หลายๆแสนชีวิตมาเลี้ยงตัวเราเพื่อหวังความสุข แต่ว่าเคยคิดบ้างไหมว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีพ่อมีพี่มีแม่มีน้องมีบุตรธิดาสามี แล้วก็จิตใจของเขาก็มีความรักชีวิตมีความรักครอบครัวมีความความรักวงศาคณาญาติ แต่ว่าเราเห็นชีวิตของเขาไม่มีความหมายเอาชีวิตของเขา มาเลี้ยงตัวเรา นั่งคิดถึงความจริงในเรื่องนี้ แม้แต่หากว่าบังเอิญเราจะทำลายทรัพย์สินของเขาขโมยเข้าขโมยของเขาก็เหมือนกัน จงคิดถึงตัวเราว่าไอ้ทรัพย์สินทั้งหลายที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ถ้าหากว่ามีใครมายื้อแย่งบ้างลูกหลานที่รักจะมีความรู้สึกยังไง เราพอใจในการเบียดเบียนทรัพย์สินของเราจากคนอื่นหรือเปล่า กฎอันนี้อันหนึ่งที่บรรดาลูกหลานที่ทุกคนจะต้องคิดถึง แล้วก็ประการที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เรารัก ที่เป็นภรรยาสามีของเราทุกคน เราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะต้องการให้ใครเข้ามายื้อแย่งคนที่เรารัก ถ้าเราถูกยื้อแย่งบ้างจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไปแย่งเขาอย่างนั้น เอาใจเราวัดใจคนอื่น และประการที่สี่นั่นก็คือว่า การพูดจาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเป็นวาจาไร้ประโยชน์วาจาหยาบ หรือวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน ถ้าเรากำลังรักกันอยู่ มีความกลมเกลียวกันอยู่ในหมู่คณะของตน ถ้ามีคนมาทำอย่างนั้นให้เราแตกแยกกันเป็นการทำลายความเป็นสุข เป็นการทำลายความสามัคคี ถ้าเราแตกแยกกันเมื่อไรประโยชน์ของเขาก็จะได้จากเราทันทีคือประหัตประหารให้เราไปทีละคนสองคน ตระกูลของเราหมู่ของเราก็จะเกิดแต่ความย่อยยับ ไม่มีกำลังที่เข้าไปต่อต้าน การกระทำอย่างนี้ถ้าเขาทำกับเรา เราไม่ชอบใจฉันใด ลูกหลานทั้งหลาย ก็จงคิดว่าการกระทำของเขา การกระทำของเอ่อของเราที่ทำกับเขาก็ย่อมไม่เป็นประโยชน์กับเขาเหมือนกันเขาไม่มีใครต้องการ นี่ก็เป็นอันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ ที่พราหมณ์เนสาททำกับพระภูริทัต แต่พราหมณ์เนสาทนี่เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน หมายความว่าพราหมณ์เนสาทนี่เป็นคนเลวมาก พระภูริทัตรักษาอุโบสถศีล หวังจะได้ทิพสมบัติในดาวดึงสเทวโลก แต่ถ้าว่าก็ปรากฏว่า เห็นพราหมณ์เนสาทเข้าก็คิดว่าพราหมณ์เนสาทนี่อาจจะคิดประทุษร้ายเราในวันหนึ่งข้างหน้าก็ได้ จึงได้ให้ยศถาบรรดาศักดิ์แต่ในที่สุดพราหมณ์ในพราหมณ์เนสาทก็กลายเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน และในที่สุดผลของพราหมณ์เนสาทย่อมได้ผลตามนี้ ถ้าเป็นจิตใจของบรรดาลูกหลานที่หลายทั้งหลาย หวังว่าเธอควรจะให้อภัยกับพราหมณ์ประเภทนี้ไหมที่เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ถ้าอย่างหลวงปู่หลวงปู่ก็คิดว่าพราหมณ์เนสาทนี่ก็คือเทวทัต พอนี้สุดที่พราหมณ์เนสาท ทำกับพระภูริทัตมันก็เห็นผลทันตา แต่ถ้าว่านี่เป็นผลเล็กน้อยไม่ใช่ผลใหญ่ ขอบรรดาลูกหลานที่รักฟังกันต่อไป เป็นอันว่ากรรมชั่วประเภทนี้นะขอจงอย่าได้มีในจิตใจของบรรดาลูกหลานทั้งหลายความทุกข์มันเกิดขึ้น และเราจะไปคำนึงคิดว่าเขาไม่ควรจะทำกับเรา แต่เราก็ควรจะคิดต่อไปว่าที่เราทำกับเขานั้นมันเป็นการสมควรแล้วหรือ คิดอย่างนี้นะ ถ้าจะทำความชั่วเมื่อไรก็คิดถึงว่าถึงพราหมณ์เนสาท ว่ากรรมนั้นมันย่อมสนองผลของกรรม คำว่ากรรมคือการกระทำ แต่จงอย่าคิดว่าผลของความดีหรือว่าผลของความชั่วนี่ เราจะไปได้รับผลกันในชาติหน้านี่พูดอย่างนี้ก็รู้สึกว่ามันยาวเกินไป ความจริงผลของความดีหรือผลของความชั่วทำเดี๋ยวนี้มันก็ได้เดี๋ยวนี้ ตัวอย่างถ้าเราทำความดี เจอหน้าใครเราก็ยกมือไหว้ด้วยความเคารพ ในเมื่อเราไหว้เขาเขาไหว้เขาก็ไหว้เรา เรายิ้มให้เขาเขาก็ยิ้มให้เรา เราสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลที่มีความทุกข์ให้มีความสุข เราก็ได้รับการตอบสนองในการพอใจความรักใคร่ความเคารพนับถือ นี่ผลไม่ให้ผลปัจจุบัน ในด้านของความชั่วเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรา เราพยายามประทุษร้ายเขากลั่นแกล้งเขาเขาก็เกลียดเรา นี่ความจริงผลของความดีและความชั่วในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้บอกบอกว่าผลนี่มันจะต้องมาชาติหน้าเสมอไป ความจริงสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาแนะนำให้คนทำความดีความชั่วเพื่อผลในปัจจุบัน แต่สำหรับมันผลในอนาคตก็ชาติหน้านั้นก็หมายความว่า หลวงปู่จะเปรียบให้ฟัง อย่างวันนี้เราเป็นคนดี เห็นคนหิวเราก็สงเคราะห์ด้วยอาหาร เห็นบุคคลที่เขามีความลำบากยกของไม่ไหวแล้วก็ช่วยยกด้วยแรงกาย วาจาใดๆที่จะกล่าวคนใดแล้วก็กล่าวด้วยวาจาสุภาพอ่อนโยนเป็นวาจาเป็นที่รัก เราเห็นหน้าใครเราก็ยกมือไหว้ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ ผลที่ได้รับก็คือเป็นที่ความพอใจในปัจจุบันคือวันนี้ และที่องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าถ้าทำแล้วความดีให้ผลไปถึงชาติหน้า เราก็ใช้ระยะเวลาใกล้ๆว่าวันพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อไป เราไปดูคนที่เราช่วยเหลือเขาไว้เขาเห็นหน้าเมื่อไรก็แสดงความชื่นใจเมื่อนั้น ยิ้มแย้มแจ่มใสอบอ้อมอารีเมตตาปราณีกับเรา เป็นที่รักคือว่าเขาเป็นคนรักเราเราเป็นที่รักของเขา อย่างนี้จัดว่าเป็นผลด้านหน้าคือวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับเรื่องชาติหน้าในการต่อไปเราก็ไม่ควรจะคิด คิดว่าวันนี้เราทำความดีก็แล้วกัน วันนี้เราเป็นคนที่มีจิตประกอบไปด้วยความเมตตาปราณี มีความรักซึ่งกันและกันในหมู่คณะของเราก็ในและในคนทั่วไป และมีการเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันให้ทุกคนต่างคนต่างมีความสุข ใครบกพร่องอะไรเราช่วยให้พ้นจากการบกพร่องนั้นเป็นการบรรเทาคือทำลายความทุกข์ให้หมดไป ถ้าไม่สามารถจะปลดเปลื้องความทุกข์ให้หมดไปได้เราก็บรรเทาความทุกข์ แค่ต่างคนต่างก็มีความสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรม ไม่ยื้อแย่งไม่ลักไม่ขโมยซึ่งกันและกัน ไม่ลักไม่ขโมยแล้วเรายังเกื้อกูลซึ่งกันและกันด้วยทรัพย์สิน ต่างคนต่างให้กันต่างคนต่างสงเคราะห์กัน และต่างคนต่างก็เคารพสิทธิในความรักซึ่งกันและกัน ทุกคนพูดตามความเป็นจริง มีวาจาอ่อนหวาน แล้วก็ไม่ยุยงให้ว่าแตกกันสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้น พูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว และทุกคนไม่ทำประสาทของตนให้มึนเมาทำลายประสาทให้สิ้นไป ทำความเรียกทำความหวั่นไหวของประสาทคือสติฟั่นเฟือน ทุกคนทรงอารมณ์จิตให้สบายๆที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่า ทำจิตให้เป็นสุขด้วยอำนาจของสมาธิ คำว่าสมาธิก็คือความตั้งใจ ตั้งใจไว้ในความดีโดยเฉพาะ ว่าจุดนี้เป็นความดีที่เราปรารถนา เราต้องการ ความดีมีอะไรคือหนึ่งเราจะรักเราจะเมตตาซึ่งกันและกัน เราจะเกื้อกูลสงเคราะห์ซึ่งกันและกันถ้าบุคคลผู้นั้น เรารักด้วยเราก็สงสารเขาด้วย และเราก็เกื้อกูลเขาด้วยทรัพย์สินหรือว่าด้วยกำลังกายตามกำลังปัญญา เราจะไม่ยื้อแย่งความรักซึ่งกันและกันเราจะไม่ใช้วาจาเท็จเราจะไม่ใช้วาจาหยาบคาย เราจะไม่ยุยงส่งเสริมให้เขาทำลายความสามัคคีจะใช้วาจาแต่เป็นที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้ลูกหลานที่รักลองนั่งหลับตานึก ว่าในหมู่คณะของเราเราจะมีความสุขหรือว่าจะมีความทุกข์ เป็นอันว่าดูตัวอย่างโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน ความจริงพระโพธิทัตให้ของดีทุกอย่าง อยู่ในตำแหน่งใหญ่โตเมื่อเวลาที่จะกลับก็จะให้แก้วมณีที่เราเรียกกันว่าแก้วสารพัดนึก สามารถจะต้องการความยิ่งใหญ่ยังไงก็ได้จะร่ำรวยแบบไหนก็ได้ แต่ปุริสายกลับไม่รับพราหมณ์เนสานั้นเป็นพราหมณ์เนสายกลับไม่รับ แต่มาภายหลังเกิดความโลภ ในความโลภนี่ก็ไม่ใช่ขโมยของเฉยๆเขาคิดประทุษร้ายบุคคลผู้มีคุณ นี่แหละลูกหลานที่รัก ความชั่วย่อมเห็นผลในชาติปัจจุบัน ไม่ใช่ว่าความชั่วนี้นั้นจะไปรอผลชาติหน้า อย่าลืมเมื่อเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา คำว่าบาปแปลว่าความชั่ว คำว่าบุญแปลว่าความดี จงใช้ภาษาไทยอย่าใช้ภาษาแขก หวังว่าบรรดาลูกหลานที่รักที่ฟังเรื่องราวกันมาแล้วตั้งแต่ต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของท่านพระโพธิทัตท่านพระโพธิทัตเป็นคนดี มีศีลมีธรรมมีความเมตตาปราณี แต่ว่าทำไมหนอความดีที่ทำอย่างนี้จึงต้องถูกประหัตประหารถูกลงโทษ ข้อนี้ขบรรดาลูกหลานทุกคนฟังแล้วก็ต้องคิด เพราะว่าหลวงปู่เองนะได้รับคำหยุดเสมอได้รับคำถาม มีหลายท่านบอกว่าบุญทานนี้ไม่ได้เกิดประโยชน์ เวลาทำไปแล้วโบสถ์ก็สร้างวิหารก็สร้างสังฆทานก็ถวายอะไรทุกอย่างก็ทำทั้งหมด แต่ปรากฏว่าความทุกข์ทางกายคือทุกขเวทนามันเกิดอยู่เสมอ ที่บริการหนึ่งการกระทบกระทั่งทางใจก็เกิดความป่วยไข้ไม่สบายการถูกนินทาว่าร้ายการถูกกลั่นแกล้ง แล้วทำไมมันจึงมี ถ้าคิดอย่างนี้ก็ดูท่านโพธิทัตท่านโพธิทัตท่านให้โทษแก่ใคร ท่านทำแต่ความดีแต่ว่าทำไมถึงถูกลงโทษอย่างนี้ ถูกทรมานด้วยประการทั้งปวงผลนี่มันก็สนองสองอย่าง คือถ้าเราไม่เลว ผลความเลวที่จะลงโทษเราไม่มีมันก็เป็นความเลวของอีกฝ่ายหนึ่ง คือว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว หวังประโยชน์ฝ่ายเดียวว่าใครจะมีทุกข์อย่างไรไรฉันไม่สนใจขอให้ฉันได้ก็แล้วกัน ฉะนั้นจงอย่าไปโทษว่าบุญกุศลไม่ใช่ไม่ช่วยตนให้มีความสุข เราจึงถือว่าหนึ่งว่าหนึ่งผลที่จะมาได้จากความทุกข์ที่เราทำความดี ก็เพราะว่าจากความเลวของบุคคลอื่นที่เห็นแก่ตัวนี่อย่างหนึ่ง และประการที่สองถ้าเชื่อกฎของกรรมการกระทำไว้ในอดีต อาจจะให้ผลเราในวันนี้ก็ได้ อดีตก็หมายความวันที่ล่วงมาแล้วและชาติที่ล่วงมาแล้ว เอาละลูกหลานที่รักของหลวงปู่ วันนี้หลวงปู่ก็ว่าอะไรยาวไปหน่อยหนึ่งย้อนใหม่นะ ว่าท่าน สำหรับท่าน อะไรล่ะ ท่านพญานาคนะท่านโภคะ ท่านก็จับพราหมณ์ ท่านด่าว่าเจ้าพราหมณ์เนสาทสำหรับเจ้าพราหมณ์เนสาทนั้นมันยังไม่สิ้นคิด มันพยายามที่จะกล่าวอะไรๆต่อไปให้พ้นบังจะให้พ้นจากความตายให้ได้ที่ท่านโภคะบอกว่ามึงแอบต้นไม้คอยดักยิงเนื้อที่มาดื่มน้ำเนื้อก็ถูกยิงแล้วก็วิ่งโลดไปด้วยความเจ็บปวด มึงยังติดตามไปจนพบ ในเมื่อมันนอนกลิ้งอยู่แล้วมึงก็แล่เนื้อมันหับมาจนถึงที่อยู่ของพระโพธิทัตพี่ชายของกู มึงพบพี่ชายของกูพี่ชายของกูได้พามึงไปเลี้ยงดูให้มียศถาบรรดาศักดิ์ แล้วมีสมบัติทุกประการ มึงยังทำประทุษร้ายผู้มีคุณเสียอีก กรรมนั้นจะต้องสนองมึงในวาระนี้กูจะไม่ไว้ชีวิตคนที่ไร้ประโยชน์อย่างมึง นี่ความจริงลูกรักที่หลายทั้งหลายคนเห็นไหมว่าเขาควรจะตายตกเขาควรจะตายเสียเพราะกรรมหนัก เป็นอันว่าเล่าเรื่องของท่านต่อไป ว่าพราหมณ์เนสาทก็ยังไม่สิ้นคิด พยายามที่จะกล่าวอะไรต่อไปเพื่อให้พ้นไปจนได้จึงได้กล่าวว่า พราหมณ์ผู้ทรงเวทหนึ่ง ผู้เลี้ยงชีพด้วยการขอหนึ่ง ผู้บูชาไฟหนึ่งทั้งสามนี้ไม่ควรฆ่า นะ ทั้งสามนี้ไม่ควรที่จะฆ่า นี่หมายความพราหมณ์ผู้ทรงเวท คำว่าเวทเนี่ยเป็นวิชาของพราหมณ์ เขามีวิชาอยู่สามอย่าง อีรุเพศ ยุวเพศสามเพศ เขาเรียกว่าไตรเวทเป็นความรู้อย่างหนึ่งที่พราหมณ์ก็สอนในด้านพระศาสนา พระพุทธเจ้าพราหมณ์ผู้ทรงเวทคือมีความรู้ในประการหนึ่งผู้เลี้ยงชีพด้วยการขอหมายถึงว่าคนที่ยากจนขอทาน นะแล้วก็ผู้ที่บูชาไฟ คำว่าบูชาไฟนี่พราหมณ์เขาจะเริญสมาธิด้วยการบูชาไฟ จุดไฟขึ้นมาแล้วเป็นการบูชาพระเจ้าเพ่งไฟแต่ความจริงถ้าเขาทำดีก็มีผลนะ มีผลอย่างด้าน อาราธดาบทอุทกดาบทนะ อ๋อขอโทษไม่ใช่ อย่างท่านชฎิลสามพี่น้องท่านบูชาไฟ จึงกระทั่งได้อภิญญาสมาบัติถ้าบูชาไฟดีก็ดีแล้วบางคนก็ไฟไปจุดไว้เฉยๆไม่เป็นเรื่อง ท่านกล่าวว่าทั้งสามนี้ไม่ควรจะฆ่า ขอให้ท่านปล่อยเราเสียเพราะเราเองก็เป็นผู้ทรงเวท เป็นผู้เลี้ยงชีพด้วยการขอ เป็นผู้บูชาไฟ แต่ความจริงนี่เขาโกหกเขาฆ่าสัตว์กิน ท่านสุโภคะได้ฟังดังนั้นก็ได้เกิดความลังเล แต่ยังคิดว่าเราจะพาพราหมณ์นี้ไปยังนาคพิภพ ถามความเห็นพี่น้องดูแล้วจึงจะรู้รู้ว่าควรจะลงโทษมันยังไง นี่เป็นว่าเขาก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันไอ้กรรมต่อกรรมกฎของกรรม เนสาดเนี่ยต่อมาในชาติสุดท้ายเป็นพระเทวทัต เห็นไหมลูกหลานที่รัก พระพุทธเจ้าคือ คือท่านภูริทัตนี่ก็ได้แก่พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเรื่องเล่าเรื่องราวของตนเอง ว่าท่านทำดีทุกชาติแต่ว่ามีคนเสียเสียอย่างเทวทัตถูกกลั่นแกล้งพระองค์ทุกชาติ ทั้งทั้งที่พระองค์ก็ไม่เคยตอบสนองเอาคุยต่อไปใหม่นะ เมื่อท่านสุโภคะได้ฟังดังนั้นก็เกิดความลังเล แต่ยังคิดว่าเราจะพาพราหมณ์นี้ไปยังนาคพิภพ ถามความเห็นพี่น้องดูแล้ว ว่าท่านทั้งหลายเห็นสมควรจะลงโทษมันยังไง เราจึงจะลงโทษตามนั้นนี่รู้สึกว่าเขาว่าถ้าเขาดี ที่ได้กล่าวว่าในมือของเรา มีสมาชิกเหลืออยู่ คือพี่น้องร่วมท้องของเรา ถ้าสมาชิกเขาว่ายังไงมึงมึงจะต้องเป็นอย่างนั้น เห็นไหม ว่าแล้วก็จับคอพราหมณ์ เสือกใสไปกลางไปพรางบริภาษคือด่าว่าไปพรางองค์นี้นะท่านดุ เมื่อถึงประตูของที่ของประตู ที่ประสถานของทั้งโพธิทัตจึงไปถึงที่นั่นพอดีนะ พอไปถึงที่นั่นพอดีก็เป็นว่าเป็นเวลาที่ถึงที่แล้วควรจะเรียกพี่น้องเข้ามาประชุมกัน เวลานี้ท่านสุโภคะท่านจับผู้ร้ายตัวสำคัญได้แล้วแต่ลูกหลานที่รัก ของหลวงปู่ วันนี้หลวงปู่รู้สึกว่าจะถ่วงเวลาไปนิดๆแต่ความจริงก็หวังเพื่อเป็นกิจเพื่อการฟังชาดก ถ้าเราจะฟังกันแต่เรื่องอย่างเดียวก็รู้สึกว่าผลมันจะน้อยไป ไม่ตรงกับจุดประสงค์ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา เป็นอันว่าวันนี้ก็มาถึงกันเมืองของพญานาคก็แล้วกันนะ เพราะไหนๆท่านเดินทางไปไกลมานานกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็เหน็ดเหนื่อยต้องไปลงโทษพราหมณ์เนสาท ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ก็ควรจะให้ท่านพักสักบ้างดีไหม ให้พักเส้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้ท่านเรียกไปชุมบรรดาพี่น้องทั้งหลายมาปรึกษากัน ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วในโลกหลานที่รัก เป็นนั้นว่าการที่ท่านจะเรียกไปชุมกันในวันหน้าจะมีผลเป็นประการใด ขอบรรดาลูกหลานที่รักทั้งหลายคอยรับฟังในวันต่อไปสวัสดี